Say hi สวัสดีโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอน ECLAT POURPRE มันอ่านอย่างนี้เปล่าก็เบาหู <laughs> ประมาณนี้ละมั้งทุกคน โอ้ refill หมด ต่อจาก part ก่อนเลย จะมืดจะค่ำแล้ว เอ้ย เมืองนี้เราไฟยิมไปหรือยัง ยังหรอ เมืองนี้มียิมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เออ อ๋อ part ก่อนเราลงไปในรูนี้ เพราะว่าเราเข้าริมไม่ได้ เราเลยลงไปนะ ลงไปจัดการพวกแก๊งล็อกเก็ต ตอนนี้น่าจะเข้าได้ละ ตอนแรกมันจะมีคุณตำรวจนะฝาง ฝางอยู่หน้ายิม มันก็ไม่เชิงฝางหน้ายิมหรอก แต่ว่ามันไม่ให้เราเข้า เนี่ย เข้าได้ยัง โอเค เข้าได้แล้วทุกคน ไม่น่าใช่ตำรวจแล้ว น่าจะเป็นรปภนะ อืม ดูจากภูมิ ภูมิแมปของยิมแล้ว ยิมพิษใช่ไหม มาสู้กัน ว้า นี่มันนินจา นินจานาโตะปะเนี่ย แมลงเหรอ เป็นยิมแมลงนะ แมลงพิษเหรอ ระวังนะ โอเค ว่าแต่เราจะไปต่อยังไงอ่ะ มันไปไม่ได้นะ มันเป็นพิษ เป็นสารเคมี ลงไปแล้วตายแง่ๆเลย ชักแงกๆแน่เลยนะ มา เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะ คุยกับมันไม่ได้ โอ้ ทุกคนดูต้นไม้ดิ ไม่มีใบไม้เลยนะ อ่า เราเจอเหมือนจะมีที่กดอยู่ข้างหน้านะ น่าจะเป็นการกดสร้างสะพานหรือเปล่า ภาคนี้นี่ยิมแต่ละยิมนี่มี puzzle ทั้งนั้นเลยนะ ครั้งก่อนก็มีแบบนี้นะ อืม ฝากพิษไว้อีก แก้ก่อน แก้พิษกันก่อน ผมซื้อติดไว้อยู่นะ นี่ไง โอเค กดไป เราสับสวิตช์ไปแล้วอะ ทางมันไปตรงไหนวะ ไม่เห็นมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ หรือว่าเราต้องสับทุกอันก่อน มันถึงจะมีสะพานไปเจอยิม leader เลยทีเดียวนะ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บพวกลูกกระจอกก่อน สับอันนี้ไป โอเค สับให้มันลงมานะ ไปตรงไหนได้อีกเนี่ย สับอันไหนได้อีก คิดว่าเป็นโรนัลโดนะตอนเนี้ย สับอยู่ได้ มา อยากจะสู้ก็มา ถ้าเอมเบอร์ไปตลอดเลยนะ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้มันมาไงวะเนี่ย มันไม่น่าจะมีอยู่ในยิมนี้ได้นะ โอเค ตัวสุดท้าย โอเค เป็นงูย่างไปละ สับอันสุดท้ายแล้วนะเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะทุกคน ผมต้องไปตรงไหนวะ อ๋อ นี่ สะพานตรงกลาง อ๋อ ผมเดินไม่ตรง เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมเหยียบสะพานไม่ได้วะ เอ้ย อะไรกัน ทำไมเราไปต่อไม่ได้ มีอะไรเหรอ มีอะไรที่เราพลาดไป ลองกดอันนี้อีกที เอ้ย สะพานขึ้นเพิ่มนี่ว่า แสดงว่าสะพานต้องไปถึงไอ้นี่ก่อนนะ ต้องไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ แล้วถึงจะข้ามไปได้ อ่า นี่ทุกคน ถึงแล้ว แหม ถ่ายรูปกันก่อน ยิ้มหน่อย แหม มา สู้กัน ไม่ต้อง save หรอก เอ้ย พัดก่อนเราเพิ่งพูดไปเองว่าเรามีประสบการณ์นะ จะ save บ่อยๆ กดมาแล้วว่าสู้ เจอกับหนุ่มหัวเทา พ่อหนุ่มหัวเทา หนุ่มหรือแก่วะ โอ้ มันแก่นี่หว่า มันเลยหัวสีเทา เจอกับแชมเปี้ยน ภาคนี้จะเป็นการสู้กับพวกแชมเปี้ยนนะทุกคน เป็นแชมเปี้ยนของเมืองต่างๆนะ น่าจะเป็นยิม ยิมย่าเหรอ เรียกยิมพิษดีกว่านะ เพราะครั้งที่แล้วเราเพิ่งสู้ยิมย่าไปไม่ใช่เหรอ อ่า ยิมพิษ ยิมพิษ มีดูคริง โอ้โห เคว้งเคว้ง สวยละ สวยแล้ว แม่งมีท่าแรงว่ะ โอ้โห <laughs> ลางมา นี่แหละทุกคน ผลของการไม่ save นะ เอื้อ โดนตบอีกแล้ว โดนตบอีกแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ทุกรอบ ทุก part เลยนะภาคเนี้ย โอ้โห มันเก่งอยู่นะ ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีท่าไม้ตายโค้งเคว้งนะทุกคน อ้าว มืดแล้ว นี่เราใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงเลยใช่ไหม จากสี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นเมื่อกี้ ในการสู้ยิมนะ ออกมามืดเลย เอาไงดี อยากได้สมาชิกเพิ่มอ่ะ ว่ามีเปิดไฟในยิมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แหน่หนึ่งแฉะไป อยากได้โปเกมอนเพิ่มสักตัว เอามาไว้นี่นะ เอามาไว้ช่วยให้โปเกมอนเราได้ฮิวนะ เวลา เอช พี น้อย ไม่เอาตัวนี้ได้ปะ มันดูแบบน่ารักเกินอ่ะ อยากได้ตัวที่มันดู กำยำแข็งแกร่งอ่ะ เนี่ยพอเราอยากเจอไม่เจอนะโปเกมอน ตัวนี้ก็ดูนุ่มนิ่มเกิน มีไหมเนี่ย กดตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ โปเกมอนที่เห็นเป็นตัวไม่สามารถจับได้นะ ข้างในนี้ก็คงมีแต่แบบนี้ใช่ไหม ไปหาที่ไหนดีอะแบบเนี้ย อืม อยากได้ตัวที่มันดูเก่งๆนะ ผ่านได้ไหม เข้าไปไม่ได้ ดูเหมือนเราต้องเอาชนะแชมเปี้ยนคนเมื่อกี้ก่อน ที่เราโดนตบมา อืม เอาเลยดีกว่า ไม่เจอตัวที่ถูกใจอ่ะ มา ลุยอีกที ต้องไปกดสะพานใหม่ไหมเนี่ย อ๋อ ยังดีไม่ต้องกดละ มา ขอ save รอบนี้ ขอ rematch หน่อยครับ เราเป็นผู้ท้าชิงนะ เราสามารถ rematch กี่ทีก็ได้ จนกว่าเราจะชนะได้ แต่ gym leader ไม่สามารถมา rematch กับเราได้นะ ชนะแล้วคือชนะเลย ถ้าไฟไป โดนหลับ มันก็ต้องง่วงบ้างแหละนะ โปเกมอนเรานี่มันก็มืดค่ำแล้ว เราซื้อมาเยอะเลยนะใน part ก่อน เพราะว่าโปเกมอนส่วนใหญ่ใช้แต่ท่าประเภทหลับนะ โอ้โห ทั้งหลับทั้งพิษว่ะ ตีไปก่อน โอ้ ร่วงอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ตอนแรกยังชนะตัวแรกได้แบบง่ายๆเลยนะ พอมาสู้รอบนี้ชนะตัวแรกไม่ได้ซะละ อย่างว่าคุณตามีประสบการณ์เยอะ ใช้ชีวิตมาเยอะกว่า ถ้าไฟ นะ รอบนี้ทีเดียวร่วง อะไรกันครับ เมื่อกี้โดนไปสามทียังไม่ร่วงเลย โอเค ไม่เปลี่ยนหรอก เรามีอยู่ตัวเดียวที่แข็งแกร่ง นิโดคลิง ใส่ท่าอะไรดี Dragon Claw แล้วกัน โห Dragon Claw ติดพิษอีก โอ้โห เคิงเคว้ง แม่เอ๋ย ท่านี้มันแรงอ่ะทุกคน โคตรขี้โกงอ่ะ ใช้ท่านี้ได้โคตรขี้โกงอ่ะ โอ้โห โอ้โห อืม ดูเหมือนจะสู้ยาก ดี วาย เราก็ไม่มีอ่ะ เนี่ย มีแต่อันเนี้ย ชื่อคล้ายๆแต่มันไม่ใช่ อ่า ทำไงดี ทำไงดี เอื้อ แพ้อีกแล้ว ขอผมลองอีกตานะทุกคน ลองสู้อีกครั้ง ถ้ารอบนี้ไม่ชนะต้องไปเก็บเลเวลก่อนละ ต้องเก็บให้มันวิวัฒนาการเป็นร่างสามนะ ถ้าควงเคว้งมันแรงเกินอ่ะ มันเป็นท่าขี้โกงเลยล่ะ เทรนเนอร์ทุกคนน่าจะรู้ดี ว่ามันเป็นท่าขี้โกงสุดๆ เป็นท่าแผ่นดินไหวนะ แรงมาก เฟรมไป เฮ้ย เอมเบอร์ โอเค ร่วง ตัวปัญหา ตัวปัญหาจะลงมาละ ใช้ท่าไฟนี่แหละ โห มันแรงว่ะ แรงเกินไปอ่ะ อืม ตัวนี้มันก็ยืนรับ damage ไม่ได้อะ ดูดิ โดนทีเดียวร่วงอ่ะ เอ้ย Rare Candy น่าสนใจ เพิ่งเห็นว่ามีห้าอัน ฟื้น เอช พี ได้แค่นี้เองเหรอ เอื้อ ผมเจอทางสว่างแล้วทุกคน เมื่อกี้เห็น Rare Candy เรามีห้าอันเลยเหรอ คิดว่ามีแค่อันสองอันนะเนี่ย มา ห้าอัน จัดเลย สามสาม สามสี่ เหรียญท่าใหม่ได้ อุ้ยท่าประเภทไฟ จัดสิ เปลี่ยนกับท่าสองไป ท่าสองท่าอะไรวะ มา มา จัดไป วิวัฒนาการเลย เลเวลสามสิบหกแล้วมันจะวิวัฒนาการนะ ร่างสุดท้ายที่ทุกคนคุ้นเคย ร่างสุดเท่ เปลี่ยนร่างเป็น ลิซาดอน เป็นร่างสามละ ตันแล้วนะ เรียนท่าใหม่ได้นะเนี่ย หกสิบ เปลี่ยนอะไรดีอะ ถ้าไฟเราไม่ต้องใช้อันนี้ละ เอมเบอร์มันน้อยละ เรามีท่าไฟใหม่ละ มา ไม่ต้อง save เลย ลุยอีกที รอบนี้ต้องชนะสิ เพราะโปเกมอนเราร่างสามแล้ว อืม ใช้ท่าไฟใหม่ไปเลย โอเคล่วง ไม่เปลี่ยน เอ้ย รอบนี้มันสลับโปเกมอนว่ะทุกคน มีสลับโปเกมอนด้วย แต่ก็เป็นประเภทพิษอยู่ดีนะเจ้าตัวเนี้ย มา เราเลเวลสามหกแล้ว โดนไป โดนไป ทีเดียวจอดทุกคน โห เป็นไง หาเรื่องผิดคนเล่า ได้ตังค์สองพันห้า ได้เข็มกัดมาแล้ว เข็มกัดของยิมพิษ แล้วมันก็เหมือนค้างนะ แต่ว่ามันไม่ได้ค้าง มันจะอึ้งๆไปแป๊บหนึ่ง ได้ ซี ที สามสิบหก โอเค ถ้าผิดแหละ อ่า กลับกลับกลับ จะข้ามสะพานต้องถามแล้วด้วยเหรอวะ โอ้ มืด มืดกว่าเดิมอีกอะ นี่น่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืน เดี๋ยวต้องนอนละ ต้องนอนละ เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะทุกคน ไปนอน <laughs> จะบ้าละ ฮิวก่อน thank you คุณจอย ไหนขอเชิญชม โอ้ เข็มขัดพิษอย่างเท่ เหมือนเป็นรูปแมลงมุมอะ แมลงมุมเลยนะเนี่ย ไป ขึ้นทางตอนเหนือ เข้าได้แล้วนะ ถ้าเราสามารถพิชิตยิมเมื่อกี้ได้ ยิมที่สองได้ โอ้โห ฝนตก เดินทางตอนมืด ขอไฟฉายหน่อย ต้องการไฟฉายด่วนๆ โอเค ฝนตกก็ไม่ ไม่วายนะ ยังจะท้าสู้อีกนะ ลองท่าใหม่ไปเลย ท่านี้ ใน เออ ท่านี้มันชื่ออะไรนะ ไซโคนเหรอ ทางแยกเลยเยอะเหลือเกินนะ ซี ที ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นพวกท่า เอช เอ็ม นะ ซี ที อ่ะ โปเกมอนพริษขายของอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ แม่ไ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 ม่ คืออะไรไม่รู้ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เดินทางกันต่อ เพื่อเป็นแชมเปี้ยน โปเกมอน หรือที่เรียกว่าโปเกมอนมาสเตอร์ เอ้ย ไม่เห็นเลยคนเนี้ย แม่งยืนใกล้ต้นไม้สีเขียว แยกยาก สองตัวเลยว่ะ แล้วไป แล้วไป โอ้ยโพเทคว่ะ โอเค เราต้องรีบเดินทางนะ ฝนมันตก เรียกเป็นหวัด เม็ดฝนเม็ดใหญ่ซะเลยสิ มีแต่คนอยากจะสู้กับเรานะเนี่ย เห็นเราได้มาสองเข็มกัดนะ ท้ากันใหญ่เลย มาถึงที่เมืองใหม่แล้ว ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ สิบเก้า <laughs> โอเค มาโผล่ตรงนี้ก็โดนท้าสู้นะ ตอนแรกคิดว่ามาโผล่ในเมืองที่ไหนได้ มาโผล่เป็นป่าอีกที่นึงเอ้ย คาบิคอน ตัวเรืองแสงเลยเจ้าอ่ะ <laughs> เจ้านี่ชอบนอนฝังทางทุกทุกภาคเลยนะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องนอนฝังทางด้วย มัน มันเป็นยังไงฮะ นอนหลบๆไม่ได้นะ แต่ก็ปลุกยากด้วยสิ วิธีการที่จะปลุกมันนี้ต้องใช้ขุยนะ ขุยโปเกฟุตเป็นขุยโปเกมอน สามารถปลุกโปเกมอนที่หลับไหลลึกได้ ไม่ได้หลับในน้ำนะ ลึกอะ่ะ เหมือนปลุกยากหลับไม่ตื่นอะไรแบบเนี้ย ไปบนหรือไปขวาเนี่ย เลือกขวาแล้วกัน มืดมาก ฉันต้องการแสง มีท่าแฟลชก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้ เมืองใหม่หรือเปล่า แต่ตอนนี้อยากเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ อะไรอ่ะ ให้โปเกมอนแน่ๆเลยนะ ไม่ใช่เหรอ แล้วคืออะไร มันทำเหมือนว่ามันต้องมีอะไรนะ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย มาเหมือน เอ้ย มาถึงพวกฟาร์มอะ ฟาร์มวัว มิวแทงอะ ยังจะทู่อีกเหรอ ไม่ตีปะ ไม่ ไม่ มาแจกตังค์เราจะแท้ ตัวแจกไหมเนี่ย เดี๋ยวบอก จี เอ็ม ให้แบนเลยนะ รายงานเลย รายงานความประพฤติ แสดงว่าเราต้องไปข้างบนใช่ไหม ด้านขวามันไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ย ตกใจอะไรอ่ะ ก็แค่เทรนเนอร์ <laughs> โอ้ มี Intimidate ด้วย รับไปท่านี้ เบาหยอง ท่านี้ก็ได้ โอ้ แรงหน่อย นี่ ล่วง เอ้ย ทุกคน โอ้โห นี่มันหมู่บ้านวินดี้หรือเปล่าเนี่ย หมู่บ้าน หมู่บ้าน ว้า อย่างเท่ อ่ะ ถ่ายรูป ว่าแต่มีอะไร ขายเหรอ เดานะ ถ้าขายก็ดี ขายซื้อเลย โอ้โห สองหมื่น โปเกดอ จะบ้าเลยคุณตา ใครจะไม่มีตังค์ว่าขนาดนั้นน่ะ <laughs> ขายแพงมาก ไม่มีตังค์หรอกนะ หาจับเอาดีกว่า นึกว่ามาถึงเมืองหรือหมู่บ้านแล้วนะ ยังไม่ถึงอีกนะ อย่างไกลอ่ะหมู่บ้านต่อไปเนี่ย มืดค่ำแล้วยังจะเจอเทรนเนอร์ดักเต็มเลยนะเนี่ย ไม่กลับบ้านไปหลับไปนอนกัน ไม่รู้เหรอว่าช่วงเวลานี้เขาเคอร์ฟิวกันแล้ว เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหรอกทุกคน เนี่ยไม่เชื่อฟังนายกรัฐมนตรี ของประเทศเลยล่ะ เขาบอกให้เคอร์ฟิว คู่แข่งของเรามาแล้วนะ ซิลเวอร์ จริงๆแล้วมันไม่ใช่คู่แข่งหลักในภาคนี้นะ ทำไมอ่ะ ก็อยากจะสู้เหรอ ก่อนจะเข้าถ้ำใช่ไหม เพื่อ เพื่ออะไร ครั้งที่แล้วมันไม่น่าจะมีตัวนี้นี่หว่า ฮะ ผีแพ้ไฟ ล่วงไปเตะ น้ำ น้ำก็โดนท่านี้ไป ยังไม่วิวัฒนาการอีกนะ ครั้งที่แล้วก็เป็นร่างนี้นะ สามเก้าแล้ว โอเค เรียบร้อย อืม อะไรวะ มีอย่างที่ไหน คนชนะต้องหลบทางให้คนแพ้เหรอ <laughs> มีด้วยเหรอ มีแต่ผู้แพ้ต้องหลบทางให้คนชนะสิ ในถ้ำนี่สว่างกว่าด้านนอกอีกนะ โอ้โห นึกว่าเกมค้าง ฉีดกัน น่าจะมีอยู่นะ รีเพล โอเค ลงไป เฮ้ย ไดโกะ ไดโกะมาโผล่ภาคนี้ด้วยเหรอ ไดโกะนี่จะเป็นแชมเปี้ยนของภูมิภาคโคเอ็นนะ จะออกมาในเกมโปเกมอนภาคเอมเมอรัลด์ แชมเปี้ยนไดโกะ ผู้ใช้เมกาเมตากอต ตัวเก่งของมัน ภาคนี้ก็เป็นได้แค่ตัวประกอบ <laughs> อะไรเนี่ยโอดิน อะ วอเป็นจุดวาร์ป ยังไง จุดวาร์ปจุดวาร์ป ไม่ขีดละ ตรงนี้ยังไปไม่ได้สินะ โดนพวกมอเตอร์ไซค์มันฝางว่ะ โอเคดูเหมือนเราต้องมาโผล่ตรงนี้ละ โดดไปโดดมา งงละงงละ มันไม่ให้เรากดอะแค่ไปสัมผัสใกล้ๆมันก็เด้งละ เคซี่ อะไรวะ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ คุยกับมันแล้วมันหายตัว แล้วมันก็กลับมา <laughs> โอ้ยทุกคนดูเหมือนเราจะมาถึงเมืองใหม่แล้วซึ่งเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองของโอดิน เป็นเมืองแห่งโปเกมอนพลังจิตแน่ๆมีทั้งโอดินมีทั้งเคซี่นะ ดูดิ โอดินอีกแล้วไม่รู้ว่ามันจะพาเราวาร์ปไปตรงไหนนะเจ้าตัวเนี้ย โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยไว้เดี๋ยวเรามาติดตามมาเล่นกันต่อใน part หน้านะกำลังสนุกเลย โอเค ลาไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ